ไทยประกันชีวิตจะพาคุณไปตามอำเภอไทย เดินทางไกลกันอีกครั้งเพื่อไปที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีที่เนวาดาคอนเวนชั่นโฮเทลสถานที่ทำงานของคุณภาคภูมิ พันธ์นิกุล แล้วเรื่องราวดีๆจากบริการไทยประกันชีวิตเมดิแคร์
ตอนนั้นผมมีอาการปวดท้องอย่างหนักครับ ถ่ายไปสิบกว่าครั้งได้ ผมเนี่ยต้อง admit ฉุกเฉินในกลางดึกคืนนั้นเลยครับ ถ้ามาช้ากว่านี้เนี่ยอาจจะมีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ครับ ประกันที่ผมทำอยู่มีบริการไทยประกันชีวิตเมดิแคร์ ค่ารักษาพยาบาลทุกอย่างเนี่ยอยู่ในการคุ้มครองอยู่แล้วครับทำให้ผมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย ผมได้ทำประกันกับบริษัทที่ดีที่สุดแล้วครับ หายห่วงครับ
ไทยประกันชีวิตเมดิแคร์ไม่ต้องสำรองจ่ายเมื่อรักษาในโรงพยาบาลคู่สัญญาทั่วประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขอบคุณไทยประกันชีวิตที่คอยเคียงข้างผมในยามคับขัน ขอบคุณครับ
ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต